แซ่บอีหลีแล้วจ้ะ คือห่อเมียงแล้ว ห่อเมียงห่อเมียงปลา มาแซ่บๆนำกันผักก็มีสลัดแล้วก็ คะน้าสีหอม อืม ใส่หอมเจียว อืม สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศยามค่ำยามแลงนอกบ้านกับพี่น้องค่ะบรรยากาศห้าโมงกว่าๆวันนี้สาวเดือนได้ดองปลาชูปลาเท้าค่ะปลามันเป็นปลาแซลมอนเด้อคล้ายๆกันล่ะพี่น้องกับน้ำจิ้ม ก็บ่มีพริกเขียวเนาะใส่ใบยองน้ำจิ้ม เคยกินบ่ใส่มะยองแซ่บอยู่พี่น้องบีบบักนาวน้ำปลาชูรสลงไปน้ำตาลแซ่บ ทำแบบว่าห่อเอา ห่อเอาแบบทรงเครื่อง ปวดหัวอะไรพี่น้องเอ้ยมามันมีดอกค่ะอยากสั่ง มีไหมคือจอคอข่อยค่ะแต่ ห่อแบบนี้ค่ะแซ่บๆใส่น้ำจิ้ม จังซี่เคยกินบ่แซ่บอีหลีแล้วจ้ะ คือห่อเมียงแล้ว ห่อเมียงห่อเมียงปลา มาแซ่บๆนำกันผักก็มีสลัดแล้วก็ คะน้าสีหอม อืม ใส่หอมเจียว อืม เจียวสำเร็จรูป อย่าสร้างมันไม่มี ปวดหัว นอนนอนตื่นมาสภาพแบบ อืม กินแซ่บครับ อืม อืม มาแบบนี้ละ ใส่ก็ อยากกินมาคิดอยาก รสเด็ด อืม อากาศแดดดีดิเมื่อไหร่เข้าป่าเห็ดหาซื้อของกลับบ้าน อืม <laughs> อืม อืม กินแต่แบบนี้ก็อร่อยนะ น้ำจิ้มไม่ให้ อืม อร่อย ครับ จิ้มเผ็ดพอดีอร่อยแซ่บ อืม อืม ตำก่อน บ่ได้คิดอยากว่าตำเลยจ้ะเอาไปตำมาแบบ ตำซั่วใส่มะละกออะไรเงี้ย คือสาวเดือนไม่มีมะละกอ คือไม่ซื้อแล้วจะกลับไปกินที่บ้านแล้วพี่น้อง สี่หามือสามมือสี่มือก็เลยไปแล้ว ซื้อมาบ่มีคนกินเนาะ ไม่หมดจะได้ ก็เลยบ่ไปซื้อ อดเอา เก็บความหิวไปกินที่บ้าน <laughs> ลงเครื่องใดก็จะไปหากินน้ำ ก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะพี่น้องสุวรรณภูมิเนาะ เห็นปะ อืม สองคนเนาะ ตามกัน อืมหอม สภาพเขาเป็นไงพี่น้อง อืม งั้นเบิ่งสภาพเจ้าของ อืม น้ำหวานมาก วางสิได้บ่ อืม บลำ ปากใหญ่ ต้นใหญ่ๆฉ่ำๆ อืม หอม หอมเข้ากันกับสลัด แดดดีช่วงนี้ บ่ได้เข้าป่าเฮ็ดข่อย ยากหาซื้อนั่นซื้อนี่เตรียมของ ว่าสิเข้าอยู่มื้ออื่นยามมื้อเช้า แต่เช้า ไปแต่เช้าดีกว่า หาเก็บเห็ดไปไว้กินบ้านนะพี่น้อง ไปสู่พี่น้องพี่น้องกินเนาะ ตัวใหญ่ครับเมื่อวาน
C'est bon, madame?
เว้ย กินบ่ กินบ่จะคำบ่ พอขอทราบจับบ่ บ่ละคำนี้